ไอเอกสารลับที่มันหลุดออกมา ปรากฏว่าข้อมูลนี่มันละเอียดยิบเลยคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ไปนะคุณผู้ชมนะ คือข้อมูลเนี่ย มันมีผลการสืบสวนที่เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี หกเจ็ด เดือนกันยายนนะครับ เชื่อได้ว่ามีขบวนการในรูปแบบคณะบุคคล จัดตั้งเครือข่ายขบวนการ ปกปิดวิธีการ มีวัตถุประสงค์ฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญให้ได้มาซึ่งสว ขบวนการเป็นยังไงคุณผู้ชม เอาในระดับอำเภอก่อนนะ จัดให้มีผู้สมัครสวโดยสมัครกลุ่มละห้าคนรวมร้อยคน ในระดับอำเภอ มี เก้าร้อยยี่สิบแปด อำเภอ ทำให้บางจังหวัดมีผู้สมัครจำนวนมาก และคุณผู้ชมฮะ กลุ่มนี้มีค่าตอบแทนด้วยนะ ห้าพัน บาท นี่ นี่เห็นไหมฮะ ค่าตอบแทน อ้าว ใครช่วยไปสมัครหน่อย ระดับอำเภอได้ ห้าพัน ระดับจังหวัดได้ หมื่นหนึ่ง ระดับประเทศ